เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ลวกหนวดปลาหมึกก่อนนะครับ ที่ต้องลวกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาไปผัดแล้วถ้าเราไม่ลวกแล้ว น้ำจาก ปลาหมึกเขาจะออกมาเยอะมาก ผมเลยต้องลวกเขาก่อน ลวกเสร็จแล้วเอาขึ้นพักครับ เราจะใส่พริกคั่วก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะทอดใบกะเพราด้วย ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ ใส่พริกกระเทียมนะครับ ซึ่งพริกกระเทียมที่ ผม นำมาโขลกรวมกันเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะครับ เพื่อให้ความหอมความเผ็ด ได้รสชาติที่จัดจ้าน พระเอกของเราครับปลาหมึก หนวดปลาหมึกที่เราลวกแล้ว น้ำมันหอยครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรส ผมใส่น้ำ นี่ น้ำล้างครก เป็นน้ำที่เรา พริกกระเทียม ชิมก่อนนะครับ เมื่อสีสันเป็นที่ใช้ได้ รสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วนะครับ เร่งไฟครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับปิดไฟ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับหลายคนสงสัยว่าผมเอา คั่วพริกทำไมนี่ไงครับ แต่งหน้าเพิ่มสีสัน กะเพรากรอบครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ กะเพราหมึกรสจัดจ้านขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ